ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า มันค่อนข้างยากนะ อาหารไทยเนี่ย ทำทำทำไมเขาจะตัดสิน ตัดสินให้ใครมันมันอยู่ที่ ที่รสชาติของคนคนที่ตัดสินมันไม่ได้อยู่ที่รสชาติของคนดูทั้งหมดแบบนี้
เพราะว่าการตัดสินเรื่องรสชาติอาหารแหมมันไม่เหมือนกับการตัดสินรางวัลนาฏราชนะคะที่อาหนิงแสดงแล้วแบบโดนใจก็ได้รับรางวัลไปเลยกับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายจากทาง ThaiPBS นะคะแต่อาหนิงบอกว่านี่ตอนแสดงเนี่ยใช้อารมณ์รับส่งความรู้สึกเยอะแต่พอมาเป็นเรื่องคณะกรรมการอาหารการกินแบบนี้ต้องตัดสินเรื่องรสชาติใช้ลิ้นรับรสถึงจะตัดสินใจได้ว่าจานไหนมันโดนใจที่สุดนะคะเพราะว่าในวันเสาร์นี้ในรายการยกพลคนน้ำพริกอาหนิงจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน ห้า ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบค่ะซึ่งอาหนิงบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งของน้ำพริกตัดสินยากจริงๆเพราะแต่ละคนเนี่ยแหมมันมีปุ่มรับรสไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคนใต้ก็ชอบแบบนึงคนเหนือก็ชอบแบบนึงเดี๋ยวไปฟังนิดนึงค่ะว่าอาหนิงอาจจะพอมีเกณฑ์ในใจหรือเปล่าคะ
ผมบอกคุณเลย น้ำพริกแบบไหนก็ได้เราเป็นคนไทยเนี่ย น้ำพริกถ้วยเดียวอาจจะมีไข่ต้มมีมีผักเยอะๆมีไข่เจียวหน่อยมีข้าวมันไปได้หมดทั้งโลกละ เวลาผมไปเนี่ย แหมไม่อยากบอก ผมไปต่างประเทศผมมีน้ำพริกคันหัวไป คุณคลุกกับข้าวไปปั๊บเนี่ยคลุกกับข้าวไปคุณตักใส่ปากปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มคันหัวเลย ไม่ใช่มันเผ็ดมันแบบแล้วเหือมันจะออกกลางกระหม่อม ไม่กลางกลางกระหม่อมแล้วมันไหลออกมาเรียกคันหัวแล้วพอกินไปสักพักนึงมันก็จะเริ่มหายคันหัว
พรุ่งนี้จะได้ลุ้นแล้วนะคะว่านักแสดงเบอร์ใหญ่ของเราจะเผ็ดจนเหงื่อแตกอีกหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะยกพลคนน้ำพริกวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS ค่ะ